ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็มาพ่น โฟร์ทรี รอบที่สองครับผม ปริมาณที่ใช้เราใช้แค่ หนึ่งช้อนนะฮะหนึ่งช้อนเล็กๆเนี่ย ครับผม ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ แค่นั้นเอง ครับผม ว่าเดี๋ยวแป๊บ อ่ะคนได้เลย แค่ช้อนเล็กๆช้อนเดียวนะครับผม ก็ น้ำก็ดำแล้วละครับ พอละ ปิดฝาเตรียมพ่นได้เลย ครับรอบที่แล้วเราใช้ผลิตภัณฑ์ของโฟร์ทรีไปนะครับแปลงนี้ครับผม รอบนี้ก็ข้าวออกรวงแล้ว ก็เลย มาทำการฉีดรอบที่สองนะครับผม ก็ตอนแรกผม นะ ตรงที่ ตรงที่มันงามจัดนะมันล้ม ล้ม ก็ ตอนแรกคิดว่าจะตัดก็ไม่ได้ตัดก็เลยปล่อยปรากฏว่าก็คือล้มจริงๆฮะล้มแล้วก็ อ่า ตัวที่แทงออกมาได้ก็จะแทงออกมาครับผมตัวที่แทงออกไม่ได้ก็จะ ตาย ครับเพราะว่ามีหญ้าด้วยงามแล้วก็มีหญ้าด้วยก็เลย ครับสองอย่างบวกเพราะว่าหญ้ามันจะแก่แล้ว พอหญ้าแก่แล้วก็ตายแล้วก็ทับข้าวครับผม ก็เดินค่อนข้างยากครับเพราะข้าวสูง นี่ขนาดริมๆนะครับ ริมๆนี้ก็ เพียงคอ เพียงหัวละครับผม เนี่ยเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ก็คืองามจัดแล้วก็ล้ม ครับ กลับกลายเป็นว่าตรงไหนที่ <laughs> ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ จะชูต้นตั้งดีครับผมแต่ก็ เราก็อยากให้ข้าวมันงามแล้วนะฮะครับผม วันนี้ก็เลยมาฉีด รอบที่สองแล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายด้วยครับผม แปลงนี้มันเป็นแปลง ที่ใช้ ขี้ไก่ จากเล้าเป็ดเล้าไก่ของเราเอามาใส่ แล้วก็มีขี้วัวปนมาครับผม แล้วก็มีรถดูดซ่วมครับ แล้วก็ ฉีดด้วยฮอร์โมนของ อ่า โฟร์ทรีครับผม ก็ ทำให้ข้าวงามและก็หนาตาดีมากเลยรอบนี้ครับผม แต่ก็มีตรงนั้นแหละครับผม บริเวณนั้นนะที่ มันมีล้มเป็นหย่อมๆครับ ก็ไม่เป็นไร ถือว่างามขนาดนี้ถือว่าชดเชยกันแล้วกันเนี่ยฮะเกษตรอินทรีย์ครับก็เนี่ยหญ้าก็จะขึ้นประมาณนี้ครับก็ ก็ไม่ต้องใส่ใจ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใส่ใจครับก็คือเราไม่มีเวลามาตัดแต่งเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าไหนจะสวนมันไหนจะ ไร่อ้อยไหนจะเป็ดไก่ ก็ ภารกิจหลายอย่างครับผม นี่มันอีกแปลงหนึ่งก็ยังไม่ได้ไปดูเลยครับ ไม่รู้เป็นยังไงมั่งช่วงนี้ก็มาฉีดฮอร์โมนข้าว อยู่เขา ก็เดี๋ยว นี่ก็จะเป็นแปลงสุดท้ายแล้วแหละเออไม่ไม่ไม่สุดท้ายครับนี่ก็จะเป็นแปลงรองสุดท้ายเพราะจะมีอีกแปลงหนึ่งที่เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ แต่ว่าสำหรับข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านี่คือแปลงสุดท้ายที่จะฉีดฮอร์โมนครับผม ก็ จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับผม ว่าเป็นยังไงมั่ง ตอนนี้ข้าวสูงมากเลย ครับออกรวงกันสะพรั่งแล้ว ครับผม ก็เดี๋ยว ข้าว งอยรวงหรือเหลือง ปกติแปลงนี้นะผมจะได้ประมาณ ห้าเกียน ครับสี่เกียนห้าเกียนโดยประมาณนะครับแปลงนี้ก็อยู่ในเกณฑ์นี้แต่ข้าวหอมมะลิก็คือ ไม่แน่อาจจะได้มากหรือน้อยกว่าที่เคยทำก็ได้แต่หอมปทุมโดยปกติก็ผมได้อยู่ประมาณนั้นนะฮะครับผม ก็ไม่มันนาเจ็ดไร่ครับแปลงนี้ แล้วก็ รอบนี้เป็นเกษตร แบบอินทรีย์ ครับผม ไม่ได้ฉีดยา ฆ่าหญ้าครับ แล้วก็ใช้ ปุ๋ยแบบ ปุ๋ยคอกครับ ผสมปุ๋ยคน <laughs> คือรถดูดซ่วมครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของโฟร์ทรีฉีดสองรอบครับผมนี่เป็นรอบสุดท้ายครับ ก่อนที่ข้าวจะออกรวงครับ ก็ ความงามพอใจครับสำหรับคนทำ งามบางครั้งงามในบริเวณนี้บางครั้งผมมองดูว่างามเกินไปด้วยซ้ำไป สาเหตุน่าจะมาจาก ปุ๋ยคอก หรือว่ารถดูดซ่วมนะครับที่ผม เอามาทิ้งบริเวณนั้นแล้วก็ละลายน้ำไปครับผม ก็ทำให้ มันงามจัดครับผม แต่ตอนออกรวงนี้ก็ถือว่าสวยใช้ได้ครับ คนทำก็พอใจครับผม ก็ยังไงก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าข้าวงอยรวงแล้วก็ ยังไงหรือตอนเก็บเกี่ยวยังไงก็เดี๋ยวจะมา ถ่ายวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกครั้ง ครับผม สำหรับวันนี้ก็ แล้วก็ฝากไปยังท่านที่จองไว้นะครับผมข้าวปลอดสารพิษ ก็เดี๋ยวถ้าผลผลิตออกแล้วยังไงเดี๋ยวจะ <laughs> โทรไปแจ้งสำหรับท่านที่จองไว้ก็ต้องขอขอบคุณ ด้วยนะครับที่อุตส่าห์จองผลิตภัณฑ์ของเรามา ครับผม เราก็พยายามจะทำ เพื่อผู้บริโภคนะครับครับผมให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพปลอดภัย ครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณครับที่รับชมแล้วก็ติดตาม สำหรับเกษตรทำเรื่อยเปื่อยขอบคุณครับสวัสดีครับ